สวัสดีครับ ครับ วันนี้ครัวพื้นบ้านอาหารเหนือนะครับ มีเมนูผัดดอกหอมครับ ครับ ไปผ่อเลยนะครับ ว่าจะใดนะครับ ผัดดอกหอมจะลำ
ผัดดอกหอมใส่หมูสามชั้นนะครับ ใส่ไข่ ใส่มะเขือเทศนะครับ ส่วนประกอบก็จะมี อันดับแรกก็น้ำพริกที่จะต้องตำในการผัดนะ ก็คือมีพริกนะครับ แล้วก็กระเทียม แล้วก็กะปินะครับ แล้วก็หมูสามชั้น สับนะครับ เป็นชิ้นๆ นะครับ แล้วก็จะมี อันนี้คือดอกหอมนะครับ ดอกหอมเป็นดอกของหอมแดงที่เขาปลูกไว้นะครับ จะมีมะเขือเทศนะครับ แล้วก็ไข่นะครับ ไข่สองฟองนะครับ เครื่องปรุงรสก็จะมี อันดับแรกก็จะมีน้ำตาลนะครับ แล้วก็ผงปรุงรสนะครับ อันนี้ก็จะเป็นน้ำมันหอยนะครับ ซอสปรุงรส แล้วก็ซีอิ๊วขาวนะครับ อันดับแรกก็เอาดอกหอมมาหั่นก่อนนะครับ ความยาวประมาณ 1 นิ้วนะครับ มะเขือเทศ หั่นเป็นชิ้นนะครับ ครับ ทีนี้ก็ตำพริกนะครับ พริกกับกระเทียมใส่ลงไปเลยครับ แล้วก็ใส่กะปิตำด้วยกันครับ เรียบร้อยครับ ครับ อันดับแรกก็ทอดไข่ก่อนครับ รอน้ำมันร้อนๆ ก่อน น้ำมันร้อนก็ใส่เอาไข่ลงไปเลยครับ น้ำมันนิดนึงครับ เอาพริกลงผัดก่อน ลงไป ทีนี้ก็ใส่หอมไปเลยครับ พอหมูสุกก็ใส่ดอกหอมเลย ใส่น้ำมันหอยนะครับ ซอสปรุงรส ซีอิ๊วขาวครับ พอมันแห้ง มะเขือเทศใส่ไปครับ ไข่ครับ ผงปรุงรสหน่อยครับ น้ำตาลนิดนึงครับ ตักเลย นี่ หน้าตาก็ประมาณนี้แหละครับ ผัดดอกหอมใส่หมูสามชั้น
ครับท่านผู้ชมครับ เสร็จเรียบร้อย รสชาติอร่อยนะครับ ผัดดอกหอมใส่หมูสามชั้น ใส่ไข่ด้วย อร่อยมากครับ ครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามผมหน่อยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ